สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้เป็นตอนค่ำของวันอาทิตย์นะคะครูตั๊กเข้ามาตามสัญญานะคะเพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์ครูตั๊กเข้ามาแล้วไม่เจอน้องดำน้อยกับน้องน้ำตาลนะคะ วันนี้เลยเข้ามาอีกทีหนึ่งตอนทุ่มกว่านะคะเมื่อสักครู่นี้คุณครูตั๊กได้เจอกับ เจ้าหน้าที่แล้วนะคะแล้วก็ถามหาดำน้อยกับน้องน้ำตาลแล้วเขาบอกว่าตอนนี้หัวหน้าที่นี่นะคะท่านใจดีนะคะท่านเอาน้องดำน้อยกับน้องน้ำตาลขึ้นไปอยู่บนตึกนะคะก็คือบน ห้องพักของหัวหน้าเองนะคะเพราะว่าน้องจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเอาน้องไว้ข้างล่างน่ะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะแล้วก็ไม่มีใครดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วน้องต้องกินนมตลอด ท่านหัวหน้าก็เลยเอาเอาน้องขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ ครูตั๊กก็ มีข่าวดีจะแจ้งอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณคุณป้าอัญชันนะคะ ที่เห็นคลิปของคุณครูตั๊กแล้วได้โอนเงินมาช่วยน้องดำน้อยกับ น้องน้ำตาลนะคะช่วยเหลือส่วนหนึ่งนะคะโอนมาห้าร้อยบาทนะคะวันนี้ครูตั๊กก็เลยซื้อนม ซื้อนมมาฝากให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะคะที่เขาเอาน้องขึ้นไปดูแล แล้วก็เงินที่เหลือเหลืออยู่ส่วนหนึ่งคุณครูตั๊กจะ กำลังสั่งนมแพะให้เขานะคะสั่งออนไลน์นะคะเดี๋ยวจะเอานมแพะเข้ามาให้เขาอีกทีหนึ่งนะคะต้องขอบคุณคุณป้าอัญชันมากๆเลยนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูน้องดำน้อยกับน้องน้ำตาลนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คุณครูตั๊กจะให้พี่เสือหนึ่งกินข้าวก่อนแล้วก็นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเยี่ยมเด็กๆสี่ตัวนะคะเสือมากินข้าวเสือ วิ่งไปข้างหลังแล้วนะคะเดี๋ยวครูตั๊กเรียกพี่เสือกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณครูตั๊กก็จะให้พี่เสือทานข้าวไปนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูเด็กๆสี่ตัวกันเลยนะคะ เสืออยู่นี่นะแม่ขึ้นไปดูน้องก่อน เดี๋ยวจะต้องคอยเจ้าหน้าที่นะคะเผื่อว่าเจอใครจะได้ฝากนมขึ้นไปให้ดำน้อยกับน้ำตาลนะคะ น้องอยู่บนตึกนี้นะคะ ดำน้อยกับน้ำตาลแต่เราคนภายนอกเราขึ้นไปไม่ได้นะคะ ครูตั๊กก็ได้แต่อยู่ชั้นล่างแบบนี้นะคะ ก็จะมาถามถึงอาการน้องเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ นะคะทำไมเงียบจังเลยวันนี้ โอ้โหนอนหลับนะคะทุกคนนี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ครบนะคะแม่ทำข้าวต้มมาให้นะลูกแล้วก็มีนมมาให้ด้วย หืมเดี๋ยวกินข้าวต้มนะคะ ลองกินเนาะ โอ้ยนอนหลับมีคนมาทำความสะอาดให้นะคะนี่สะอาดนะคะทุกคน โอ้คิดถึงจังเลยอะลูกรักแม่รัก รักค่ะ โอ้ยนอนหลับปุ๋ยกันเลยนะคะ นี่จะได้ปลุกมากินข้าวต้มกันไหมเนี่ยครูตั๊กทำแยกไหมแล้วก็เตรียมชามจานแบนมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะคะเพราะน้องหลับน่าจะกินข้าวแล้ว เดี๋ยวลองดูนะลูกเนาะแม่มีนมมาให้ต่างหากด้วยนะ นมไม่เกี่ยวกับดำน้อยไม่เกี่ยวกับน้ำตาลเลยลูกคนละแพ็คกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูตั๊กดูน้องแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเขาหลับ <laughs> โอ้สะอาดเลยนะคะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะพี่เสืออยู่หน้ารถคุณครูตั๊กนะคะนี่ค่ะ มืดมากนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ปกติครูตั๊กจะไม่มาเวลาแบบนี้นะคะ เพราะมันเงียบมากนะคะ แต่ครูตั๊กจะรีบ ทำอะไรให้เสร็จแล้วจะรีบกลับนะคะเพราะซื้อของให้แม่ด้วยนะคะเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวครูตั๊กดูเด็กๆสี่ตัวก่อนนะคะ อ้าวกินอยู่นี่เอากินอยู่นี่อ้าว ไอตัวนี้จะตกบันไดอย่ามาใกล้ขานี่ จะ <laughs> ตกบันได เดี๋ยวตกบันไดไหนไหนกินชิเอากินข้าวแล้วกินเก่งมากเลยค่ะกินเลยไหนไหนตัวอ้วนอ้วนไปกินข้าวอ้วน <laughs> มีเดี๋ยวตัวอ้วนอ้วนโอ้ยกินแล้ว เดี๋ยวป้อนนมต่อ ค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆสี่ตัวก็กินข้าวต้มแล้วนะคะแต่ว่ากินไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็กินนะคะแล้วคุณตาก็ให้กินน้ำเรียบร้อยทุกตัวนะคะ นี่ค่ะพี่เสือนั่งรออยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ มีเรื่องราวดีๆจะแจ้งอีกนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เด็กๆกินข้าวอยู่คุณครูตั๊กเจอเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนตึกนี้นะคะเขาเดินมาบอกว่า ตอนนี้นะคะน้องดำน้อยกับน้องน้ำตาลนะคะวันเสาร์อาทิตย์ ไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะร้อยเอ็ดเป็นบ้านของท่านหัวหน้านะคะท่านหัวหน้าเอาใส่ตะกร้าแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านเกิดด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ท่านหัวหน้าก็จะหิ้วน้องดำน้อยกับน้องน้ำตาลกลับมาที่กาฬสินธุ์นะคะเอามาไว้บนตึกนี้ละค่ะ ตึกบ้านพักนี้ละค่ะเอาดูแลในห้องนอนเลยนะคะ ท่านดูแลประคบประหงมเองหมดนะคะ ตอนนี้คุณตาก็เลยเอานมฝากไปให้พี่เจ้าหน้าที่ให้ท่านหัวหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คงจะได้มาฝากนมหรือว่าอื่นๆให้กับเด็กๆอีกเป็นระยะระยะนะคะ นี่เพิ่งทราบเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ คุยกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ขอตัวไปแล้วนะคะก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ทำให้เราใจฟูขึ้นมานะคะอย่างน้อยเราก็รู้ว่า มีคนรักเขามากขนาดนี้นะคะ ต้องต้องขอบคุณพี่ๆที่ขนส่งจังหวัดทุกๆคนเลยนะคะทุกคนรักแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทราบเมื่อสักครู่นี้ก็คือ เด็กๆสามตัวที่มีบ้านนะคะ อาทิตย์หน้าเขาจะเริ่มเอาไปแล้วนะคะ เพราะว่า เด็กๆจะเริ่มหย่านมแล้วนะคะ คนที่จองเอาไว้แล้วก็จะทยอยเอาไปเลี้ยงที่บ้านของตัวเองแล้วนะคะ พี่เสือก็อาจจะเหงาหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดทุกตัวนะคะ ยังเหลือน้องขาวล้วนอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีเชือกผูกคอนะคะ ยังไม่มีบ้าน ตัวเดียวนะคะ อีกสามตัวเขาจะไปมีบ้านแล้วนะคะ เนี่ยเสือก็มานั่งเฝ้าคุณครูตั๊กนะคะ โอ้ตอนนี้น่าจะ เกือบสองทุ่มแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคุณครูตั๊กคงต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวครูตั๊กจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ลูกของพี่เสือหนึ่งทั้งหกตัวนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูตั๊กทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะดูอยู่ดูแลกันไปแบบนี้ไปตลอดนะคะ นี่ค่ะ พี่เสือหนึ่งก็ถอนหายใจนะคะ เมื่อสักครู่นี้ เสือแม่กลับแล้วนะลูก กินข้าวต้มไก่หมดเลยนะคะ ถุงเบ้อเริ่มเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ แม่กลับแล้วนะคะ นั่นคือหน้าตาเขาเขาคงคิดถึงดำน้อยกับน้ำตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวแม่กลับแล้วเด้อ ทุกคนคะครูตั๊กลาไปแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ